ในกรณีที่เราซื้อกิจการมาจากบริษัท A แล้วต่อมาลูกค้านำสินค้าของบริษัท A มาคืนเราต้องทำอย่างไรคะ ทั้งในแง่ของการลงบัญชีและในแง่ของภาษี อาจารย์ครับดิฉันเป็นผู้ทำบัญชีของบริษัทปี หกสอง นะครับ ต่อมาปี หกสาม มีพนักงานบัญชีคนเขาอยากขึ้นทะเบียนเป็นผู้ทำบัญชี เขาก็ทำการสมัครเข้าไปในระบบเป็นชื่อผู้ทำบัญชี แบบนี้ชื่อของดิฉันจะถูกตัดออกจากผู้ทำบัญชี โดยอัตโนมัติหรือเปล่า กรณีเป็นผู้ทำบัญชีที่บริษัทเดิมไปนานหลายๆปี ดิฉันจะต้องแจ้งเป็นผู้ทำบัญชีในอินเทอร์เน็ตทุกๆปีใช่ไหมคะ บุคคลให้บริการรถเครนตามไซต์งานอันนี้ถือเป็น สี่สิบ วงเล็บอะไรครับ ในกรณีที่เราซื้อกิจการมาจากบริษัท A แล้วต่อมาลูกค้านำสินค้าของบริษัท A มาคืนเราต้องทำอย่างไรคะ ทั้งในแง่ของการลงบัญชีและในแง่ของภาษีนะครับ เวลาเราซื้อกิจการของ A มาเนี่ยเราต้องรับรู้ทั้ง ทรัพย์สินและหนี้สินกลับมานะครับ ฉะนั้นลูกลูกค้าก็คือทรัพย์สินส่วนหนึ่ง เมื่อเขามาคืนเราก็บันทึกการรับคืนปกตินะครับ ไปลดยอดของรายได้นะครับ ทางภาษีก็ออกใบลดหนี้ให้ลูกค้าปกติ เพราะลูกค้าไม่รู้หรอกว่าเขาเปลี่ยนผู้ถือหุ้นไปแล้ว นะครับ อันนี้ก็ลงปกติเลยนะครับ ก็แค่รับคืนนะครับ คุณก็บันทึกรับคืนนะครับ บันทึกลดนะ รับคืนมันก็ไปลดรายได้นะครับ ในส่วนของถ้ามีใบกำกับภาษีก็ออกใบลดหนี้นะครับ รับคืนเพราะอะไรสาเหตุของการรับคืนนะครับ ก็ตอบคุณจุ๊บจิ๊บก็สรุปแล้วเนี่ยนะครับ ว่าเราจะต้องลงบัญชีเหมือนกับการรับคืนปกตินะครับ แม้เราจะไปซื้อ กิจการของ A มาก็จริงนะครับ เพราะลูกค้าเขาไม่ทราบด้วยหรอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นแล้ว เขาก็ยังเห็นว่าคุณเป็นบริษัท A อยู่ดี นะครับ เพียงแต่ว่ามันมีเงื่อนไขอะไรที่เราจะต้อง ให้ลูกค้าหรือมีเงื่อนไขอะไรในการรับคืนก็ออกอยู่ในใบกำกับภาษีหรือใบลดหนี้นะครับ อาจารย์ครับดิฉันเป็นผู้ทำบัญชีของบริษัทปี หกสอง นะครับ ต่อมาปี หกสาม มีพนักงานบัญชีคนเขาอยากขึ้นทะเบียนเป็นผู้ทำบัญชี เขาก็ทำการสมัครเข้าไปในระบบเป็นชื่อผู้ทำบัญชี แบบนี้ชื่อของดิฉันจะถูกตัดออกจากผู้ทำบัญชี โดยอัตโนมัติหรือเปล่า ไม่ไม่ถูกตัดออกนะครับ เพราะว่าบริษัทหนึ่งอาจจะมีผู้ทำบัญชีได้หลายคนนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมีคนเดียว นะ ตามพรบการบัญชี สองห้าสี่สาม แล้วเนี่ยเขาแค่ อยากรู้ว่านะเราเป็นผู้ทำบัญชีของบริษัทไหนเนี่ยเราก็ลงลายมือ ลงชื่อลงไปในระบบนะครับ มันก็จะเป็นชื่อผู้ทำบัญชี ฉะนั้นถ้าเป็นสองคนก็เป็นสองคนนะครับ ไม่ได้ถูกตัดออกคนใดคนหนึ่งนะ นะเพราะบางหลายบริษัทเนี่ยบางทีมีผู้ทำบัญชีต้อง สองสาม คนนะครับ บางคนก็ทำเฉพาะเรื่องภาษี บางคนทำเรื่องงบการเงิน บางคนดูเรื่องของบัญชีการเงินนะครับ คุณก็สามารถลงไปได้หลายคนนะครับ ไม่ถูกตัด กรณีเป็นผู้ทำบัญชีที่บริษัทเดิมไปนานหลายๆปี ดิฉันจะต้องแจ้งเป็นผู้ทำบัญชีในอินเทอร์เน็ตทุกๆปีใช่ไหมคะ ใช่ครับ นะเพราะเราจะต้องยืนยันการเป็นผู้ทำบัญชีด้วยแบบสบชสิบเนี่ยนะครับเข้าไปในระบบอินเทอร์เน็ตนะครับฉะนั้นทุกคนเนี่ยเป็นผู้ทำบัญชีเนี่ยสิ้นปีคุณจะต้องมีการแจ้งยืนยันว่าคุณยังเป็นผู้ทำบัญชีของบริษัทนั้นอยู่นะครับนะ บุคคลให้บริการรถเครนตามไซต์งานอันนี้ถือเป็นสี่สิบวงเล็บอะไรครับก็ถือเป็นการให้เช่าสังหาริมทรัพย์ นะครับการให้เช่าก็ถือเป็นเงินได้สี่สิบวงเล็บห้า นะครับมันก็ต้องไปดูว่าคุณจะหักค่าใช้จ่ายเหมาหรือหักตามจริง นะครับก็เป็นเงินได้สี่สิบวงเล็บห้าปีหนึ่งถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็ยื่นแบบปีละสองครั้งนะครับครึ่งปียื่นภงดเก้าสี่สิ้นปียื่นภงดเก้าศูนย์นะครับและถ้าเกิดรายได้เกินล้านแปดเนี่ยคุณต้องจด vat ด้วยนะเพราะเป็นการให้เช่าสังหาริมทรัพย์นะครับ